DJI Osmo สามหกศูนย์ ครับ วันนี้เรามาคุยกัน หลังจากที่ได้ลองใช้ทั้งตัว GoPro Max มานะครับ แล้วก็จนมาถึง Insta สามหกศูนย์ เอ็กซ์ ห้า และในที่สุด DJI ก็ออกกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาตัวแรกครับ เป็น DJI Osmo สามหกศูนย์ ด้วยความที่ออกมาต้องเรียกว่าช้ากว่าค่ายอื่นนะครับ DJI แอบใส่ความสามารถดีๆ อย่างเช่นตัว DLogM ที่ทำให้เราได้ไฟล์ 10bit ก็คือได้วิดีโอ 10bit ที่สามารถเกรดสีได้ออกจากกล้องตัวนี้เลย เซ็นเซอร์ขนาด หนึ่ง นิ้วนะครับที่ได้ High Dynamic Range ต้องบอกว่าเป็นกล้องตัวแรกเลยที่ถ่าย High Dynamic Range ได้นะครับใน segment ของกล้องแอคชั่นเนี่ยในการปล่อยออกมาช้ากว่าคนอื่นเนี่ยก็ต้องบอกว่า DJI มีอาวุธครบพร้อมแล้วก็เลยปล่อยออกมาในเวลาที่เหมาะสมแล้วนะครับ ตัว body ของกล้องเนี่ย simple มากเลยนะครับ คือมันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ที่แทบจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้ว ในขนาดที่เทียบกับ iPhone แล้วเนี่ยจะได้ขนาดประมาณเท่านี้ครับ ความหนาประมาณนี้ อ่ะถ้าลองเทียบกับมือถือ ก็จะมีความหนากว่ามือถือเข้ามาหน่อยหนึ่ง โดยที่ฝั่งด้านหน้าของกล้องเนี่ย plain ๆเลยมีแค่คำว่า DJI นะครับกับตัวเลนส์ที่ได้เซ็นเซอร์ หนึ่ง นิ้วมาแล้ว แล้วก็ตัวเลนส์เนี่ยกว้าง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะครับ ก็มันต้องถ่ายได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับ ถ้าเอาสองฝั่งรวมกัน ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีไมค์มาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้ แล้วก็มีไฟ indicator เวลาเราชาร์จหรือเวลาเราใช้เนี่ยก็จะมีไฟบอกสถานะอยู่ตรงนี้ ด้านบนก็จะมีรูไมค์มาให้นะครับ มาดูช่องทางด้านซ้ายของตัวจอ ก็จะเป็นช่องใส่แบตนะครับ แล้วก็ช่องใส่เมม ตัวนี้ใส่เมมได้แบบเป็น micro เอส ดี card นะครับ แล้วก็ตัวฝาปิดเนี่ยมียางกันน้ำมาให้ด้วยสีแดงตรงนี้ ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม power นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี-C ในส่วนของด้านใต้ของกล้องเนี่ยครับก็จะเป็นอะแดปเตอร์แบบ magnet แล้วก็ยังมีสกรูหนึ่งส่วนสี่มาให้ ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีมากๆเลย คือกล้องแอคชั่นส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ได้เหลือสกรูหนึ่งส่วนสี่มาให้นะครับ ก็อาจจะมีให้แค่แบบตัว magnet อย่างนี้อย่างเดียว แต่ตัวนี้คือยังให้สกรูหนึ่งส่วนสี่มาด้วย และความดีงามของไอตัวอะแดปเตอร์ของมันก็คือ ไอ้ปุ่มเล็กๆตรงนี้ครับ เวลาเรากดไอ้ปุ่มเล็กๆเนี่ยเราสามารถหักคอได้ ฮึบอ่ะเป็นแบบนี้ได้นะครับ อันนี้ดีมากเพราะว่าปกติแล้วเราจะต้องใช้หัวแบบที่มันเป็นหัวหมุน ซึ่งมันจะไม่สามารถเลือกจังหวะหยุดได้นะครับ แต่อันนี้คือมันฮึบมันมีตัวล็อกให้ดีมากๆเลย แล้วก็ฝั่งหน้าจอนะครับ จะเป็นหน้าจอแสดงผลขนาด สอง นิ้วนะครับ รองรับทัชสกรีน แล้วก็มีปุ่มมาให้ สอง ปุ่ม ปุ่ม Record แล้วก็เป็นปุ่มสลับกล้องนะครับกดชึบสลับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการตั้งค่าของ Osmo สามหกศูนย์ เนี่ยจะเกิดขึ้นจากการใช้ Touch Screen นะครับ เพราะงั้นเนี่ยตัวปุ่มเนี่ยมันก็ให้ปุ่มมาเท่านี้แหละเนาะพวก Action Camera ที่เหลือก็คือไปจิ้มจิ้มหน้าจอเอา ตัวกล้องนี่ยังรองรับการใช้ไมค์ไร้สายด้วยนะครับ ก็คือใครมี DJI ไมค์เนี่ยก็สามารถต่อบลูทูธเข้ากับตัวกล้องตัวนี้ได้เลย แล้วก็ตัวกล้องนะครับมีน้ำหนักอยู่แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กรัมเท่านั้นนะครับ เบาหวิวเลย มี internal storage ให้ด้วยนะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า กิกะไบต์ ไอตัว internal storage เนี่ยคือเป็นนวัตกรรมที่ DJI ใส่มาให้แล้วเรารู้สึกว่าเจ๋งมาก เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องพก micro เอส ดี card เพื่อไปถ่ายอะไรเลย เราสามารถพกไปแค่กล้องเนี่ย โดยที่เอากล้องชาร์จแบตไปเนี่ย พอแบตพร้อมเนี่ยก็คือใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องห่วงเรื่อง storage ที่จะต้องมาคอยเสียบเข้าเสียบออกเลย ตัวเนี้ยพร้อมใช้งานเลย ในส่วนของที่ให้มาในกล่องเนี่ยเราทำคลิป unbox แยกไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ แล้วก็สเปคคร่าวๆของกล้องตัวนี้ครับ กล้องตัวนี้เนี่ยรองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดที่ แปดK ห้าสิบ นะครับ แต่ที่เราแนะนำเนี่ยก็จะเป็น แปดK สามสิบ นะครับ แล้วก็ภาพนิ่งได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเซ็นเซอร์ใหญ่มากๆ เพราะงั้นเนี่ยความละเอียดที่ได้เนี่ยมันจะได้ photodiode ที่ใหญ่กว่ากล้องใน segment เนี่ยอยู่ระดับหนึ่งเลยทำให้ noise performance เนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ noise ขึ้นยากแล้วก็detail ที่ได้กลับมาเนี่ยค่อนข้างสูงเลย มีเทคโนโลยี RockSteady สามจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ Horizontal Steady ก็คือในกล้องตัวนี้เนี่ยมีระบบกันสั่นที่เป็นระบบดิจิตอลเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลย เวลาเราเอาไปใช้เนี่ยเทียบกับกล้องอย่าง Pocket สาม แล้วเนี่ย ตัวเนี้เราอาจจะรู้สึกว่ามันสั่นน้อยกว่าด้วยซอฟต์แวร์นะครับ เพราะว่าตัว Pocket อ่ะมันจะมีการสั่นที่เกิดขึ้นจากตัว gimbal อยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยคือมันใช้ซอฟต์แวร์เข้าไปแก้ไข และด้วยความที่เลนส์มันกว้างมากๆ เราอาจจะรู้สึกว่ากล้องตัวเนี้ยมันสั่นน้อยกว่านะครับ แต่กล้องตัวนี้ไม่ได้มีauto focus นะครับ เพราะงั้นเนี่ยการถ่ายวัตถุใกล้ๆ อย่างเช่นพวกตัวหนังสือเนี่ยก็คืออ่านแทบไม่ได้เลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยอาจจะต้องเอาแบบออกมาห่างหน่อยเพื่อให้เห็นตัวหนังสือ แต่ว่าถ้าตัวหนังสือมันเล็กมากๆเนี่ยก็อาจจะยากนิดหนึ่งครับ แล้วก็ยังสามารถควบคุมผ่าน gesture ได้ แล้วก็ควบคุมผ่านเสียงแล้วก็แอปได้อยู่นะครับ โดยที่แอปของ DJI รอบนี้เนี่ย DJIMimo ที่อัปเดตความสามารถของกล้อง สามร้อยหกสิบ เข้ามาเนี่ยก็ใช้งานได้ง่ายมากๆเลย ส่วนเรื่อง storage เนี่ยใน internal storage เนี่ยมีอยู่แล้ว หนึ่งร้อยห้า กิกะไบต์นะครับ แต่ว่าเราสามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้สูงสุดถึงหนึ่งเทราไบต์เลย ถึงแม้จะเป็นตัวแรกเนี่ยแต่ว่า DJI ก็ไม่ได้ลดสเปคลงไปเท่าไหร่เลยนะครับ บวกกับแบตเตอรี่เนี่ยถ้าชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะถ่าย แปดK สามสิบ ได้ถึง หนึ่งร้อย นาทีนะครับ อันนี้เรา test มาแล้วมี time lapse อยู่ มันได้ หนึ่งร้อย นาทีตามที่เขาเคลมจริง ๆ แล้วก็ความเร็วในการชาร์จกลับเนี่ยครับศูนย์ถึงร้อยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ หรือถ้าใครรีบๆหน่อยเนี่ยศูนย์ถึงแปดสิบเนี่ยก็อยู่แค่ ยี่สิบ กว่านาทีเท่านั้นเอง จะมีเรื่องติดเรื่องหนึ่งของเรื่องแบตเตอรี่ครับ คือกล้องเนี่ยถ้าถ่าย แปดK ห้าสิบ ที่ room temperature หรือว่าอุณหภูมิห้องเนี่ยมันจะ overheat และตัดไปที่นาทีที่ สิบเก้า ครับ อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นข้อจำกัดปกติของพวกเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นมานะครับ ก็ถ้าใครไม่ได้ถ่าย แปดK ห้าสิบ ลากยาวๆเนี่ยลงมาเหลือ แปดK สามสิบ เนี่ยก็ถ่ายได้ยาวๆเลย หรือถ้าจำเป็นต้องใช้ แปดK ห้าสิบ จริงๆ ก็ให้กดถ่ายกดหยุดนะครับ มีเวลาให้เซ็นเซอร์กล้องเนี่ยมันพักนิดหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะเย็นกลับมาถ่ายได้เป็นปกติ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างวิดีโอจากกล้องตัวนี้กัน test กล้อง สามหกศูนย์เนี่ย DJI Osmo สามหกศูนย์ เป็นทัวร์จีน ถ่ายด้วย แปด เค สามสิบ เพราะว่าถ่ายด้วย แปด เค ห้าสิบ แล้วไฟไหม้ นี่
สวัสดี
เย่ ตอนนี้อยู่ที่ดินใครก็ไม่รู้นะครับ เราจะโดนเขายิงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ทำไมล่ะ
เอาเราลุกล้ำที่ดินเขา อันนี้เป็น footage จาก DJI Osmo 360 ที่เราขับรถไปด้วย พูดไปด้วย คือมันดีมากเลยนะกล้องตัวนี้เวลาเราถ่าย สมมุติว่าเราถ่ายในรถอย่างเงี้ย เรามีมุมหนึ่งที่เรานั่งเล่าอย่างนี้ แล้วก็ข้างหน้ารถเนี่ยก็ยังถ่ายไปด้วย ว่าเราเจออะไรบ้าง footage นี้เดี๋ยวเป็น footage ตัวอย่างของกล้องตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นโหมด Super Night นะครับ ก็คือถ่ายตอนกลางคืน ตอนกลางคืนมืดๆ ภาพที่ได้ตอนกลางคืนก็จะเป็นแบบนี้ คิดว่าน่าจะยังเห็น noise อยู่บ้างแหละ เพราะว่ามัน boost ขึ้นมานะครับ แต่ว่าคุณภาพที่ได้ก็คือ อันนี้คือมืดแบบไม่เห็นหน้ากันแล้วนะ มืดตื้อๆเลย ภาพที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ ต้องบอกว่าตัวนี้นี่เซ็นเซอร์มันใหญ่ขึ้นนะครับ การถ่ายในที่มืดเนี่ยก็น่าจะทำได้ดีขึ้น เดี๋ยว รอบๆเราคือมีไฟแค่นี้ คือแล้วก็ด้านนี้คือด้านที่เราคิดว่ามัน มืดที่สุดแหละ สำหรับคนที่ชอบถ่าย single lens นะครับ กล้องตัวนี้ก็มี boost วิดีโอมาให้ คือมันจะถ่ายเป็นเลนส์ฝั่งเดียวนะครับ ที่ให้ความกว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศาเลย เวลาเอามาถ่ายร่วมกันกับอุปกรณ์เสริมอย่างเช่นสายคล้องคอเงี้ยครับ ก็คือถ่ายติดไปข้างหน้าอย่างเงี้ย ก็ได้ point of view ที่เราคิดว่ามันโอเคมากๆเลยในมุมกว้างขนาดนั้นนะครับ และเดี๋ยวตัว Boost Video เนี่ยเราจะถ่ายเป็น DLogM สิบ bit มาเกรดสีให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างวิดีโอของทั้ง Boost Video แล้วก็ DLogM กัน มาถึงข้อดีของ DJI Osmo สามหกศูนย์ ตัวนี้กันนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย การที่มันมีไฟล์ log สิบ bit ให้เนี่ย ทำให้เราไม่ต้องกังวลว่าเราจะต้องใช้สีแค่เฉพาะในกล้องนะครับ เราสามารถเอาไฟล์ สิบ บิตเนี่ยไปเข้าโปรแกรมเกรดสีอีกทีหนึ่งได้ หรือว่าตัวโปรแกรมของ DJI เองเนี่ยก็มีการถอด log ให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ไม่เซียนเรื่องการเกรดสี แต่ว่าอยากเก็บ Dynamic Range มาครบๆ อย่างเช่นแบบวันที่ฟ้าสว่างมากๆ แต่เราไปถ่ายในที่มืดด้วยเนี่ย กล้องตัวนี้เนี่ยก็ให้ความสามารถนั้นกลับมานะครับ บวกกับการเปิดปิดกล้องที่เร็วมากๆ อ่ะ เราลองกดปิด ปึ๊บแล้วกดเปิดมา อ่าพร้อมใช้งานแล้ว คือถ้าหลังจากถอดแบตออกแล้วเปิดครั้งแรกอ่ะมันอาจจะช้าหน่อยนะครับแต่ว่าหลังจากที่เรา boost มันไปแล้วเนี่ยแล้วเรากลับมากดเปิดอีกรอบนึงเนี่ยคือมันจะเร็วมากๆเลยทำให้เป็นกล้องที่เรารู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นกล้องที่เก็บ moment ได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบสีกล้องของ DJI อยู่แล้วเนี่ยคิดว่าไฟล์กล้องที่ได้มาจากตัวกล้องเลยเนี่ยมันเป็นสีที่เราโอเคเลยนะครับคือปกติแล้วเนี่ยกล้องสามหกศูนย์เนี่ยเรื่องสีมันจะ drop มาจากกล้อง action ลงมาหน่อยหรือว่ากล้องใน segment อื่นๆลงมาหน่อยแต่ว่าตัวเนี่ยยังให้สีที่เรารู้สึกว่ามันยังเป็น DJI ที่เราชอบอยู่นะครับเพราะงั้นเนี่ยเป็นกล้องที่ fine tune ออกมาได้อย่างดีมากๆเลยส่วนเรื่องข้อควรระวังของกล้องตัวนี้นะครับคือหลังจากที่เราลองใช้ เอ็กซ์ ห้า มา กล้องตัวเนี้ยมันไม่สามารถถอดเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับถ้าเลนส์ไปกระทบกับอะไรหรือว่าเกิดปัญหาเนี่ยอาจจะต้องส่งศูนย์เพื่อซ่อมนะครับก็หวังว่ารุ่นหน้าจะใส่มาให้เป็นแบบตัว protection lens หรือว่าก็คงมี gadget ออกมาเพื่อเป็นตัว protection lens อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่แบบใหม่นะครับที่ใช้มาตั้งแต่ Osmo Action ห้า ใครที่มีแบตเตอรี่รุ่นเก่ากว่านี้จะไม่สามารถใช้กับกล้องตัวนี้ได้นะครับแต่ถ้าใครมีแบตเตอรี่แบบนี้อยู่แล้วเนี่ยก็ยินดีด้วยคุณสามารถเอามาเป็นแบตเตอรี่สำรองให้กล้องตัวนี้ได้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องครับคือสำหรับคนที่ถ่ายคอนเทนต์แนวตั้งเนี่ยจอที่มันเป็นแนวนอนอย่างเงี้ยก็อาจจะมอนิเตอร์ยากนิดนึงนะครับส่วนใครที่ถ่ายคอนเทนต์เป็นแนวนอนอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะชอบจอที่เป็นแนวนอนแบบนี้มากกว่าที่เป็นจอแนวตั้งนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในตลาดที่ออกมาเติมให้ segment เนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้นครับพอเห็นกล้องแบบนี้ออกมาเยอะๆแล้วก็แอบรู้สึกว่าเออปีนี้ตลาดกล้องมันอย่างที่เราพูดเลยว่ามันสนุกมากๆเลยเพราะว่าแต่ละค่ายก็ปล่อยแต่ละตัวออกมาชนกันอย่างเต็มที่เลยทำให้กลุ่มลูกค้าอย่างเราเนี่ยเป็นผู้โชคดีไปนะครับเพราะว่า Insta เนี่ยเห็นว่าเขาออก เอ็กซ์ ห้า มาเนี่ยเขาก็ออกมาแบบสเปคกะว่าจะต้องมีคู่แข่งแน่ๆส่วน DJI เนี่ยก็ออกมาในสเปคที่เรารู้สึกว่าเออมันเอาไปชนกับ เอ็กซ์ ห้า ได้จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ย DJI Osmo สามหกศูนย์ ตัวนี้เนี่ยออกมาเหมือนกับเป็นมวยถูกคู่กับ Insta สามหกศูนย์ เอ็กซ์ ห้า เลยครับใครที่อยากให้ทำคลิปเปรียบเทียบสองตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองกลับมาทำอีกทีหนึ่งนะใครอยากดูก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างนะครับเดี๋ยวเราลองทำให้ดูอีกทีหนึ่งส่วนเรื่องราคาขายของ DJI Osmo สามหกศูนย์ ตัวนี้นะครับในชุดธรรมดาเนี่ยที่จะไม่ได้ตัวแบตสามก้อนแล้วก็ตัว Invisible Stick เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับส่วนตัวที่จะได้เป็น ตัว กล่องชาร์จแบตแล้วก็ตัว Invisible Stick เนี่ยจะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าสิบ บาท แล้วก็ตัว DJI Osmo สามหกศูนย์ เนี่ยแล้วก็สินค้าต่างๆนะครับจากทาง DJI เนี่ยก็ไปดูได้ที่ Snapshot Fortune Town ชั้นสองนะครับที่หน้าร้านตอนนี้เขามีของแกะมาให้ลองแล้วนะครับใครที่อยากไปลองก่อนซื้อเนี่ยก็ไปลองดูได้ส่วนใครที่สนใจสินค้าตัวอื่นเนี่ยก็ ลองเช็คที่หน้าร้านดูก่อนได้ครับ หรือว่าสั่งซื้อได้ตามแพลตฟอร์มออนไลน์ของทาง Snapshot เลย ก็ฝากลูกพี่ใหญ่ของเราไว้ด้วยนะครับ แอบเห็นข่าวว่าในเมื่อ DJI มาทำกล้อง สามหกศูนย์ แล้วเนี่ย Insta จะเปิดตัวโดรนบ้างนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นข่าวที่สนุกมากๆเลย ถ้า Insta ทำออกมาจริงๆนะครับ ก็ฝากติดตามข่าวสารวงการกล้องไว้ด้วยครับ เดี๋ยวเราจะมีไลฟ์อัปเดตกันทุกวันพุธหนึ่งทุ่มตรงด้วยนะครับ ใครสนใจดูไลฟ์นะครับ ก็ดูได้ที่ YouTube วิทยวิทย์พลอตช่องนี้เลย หรือว่าจะเป็น Creator School Thailand The Peak Channel แล้วก็ Snapshot ครับ ฝากไว้ด้วยครับ ไปละ อันนี้เป็น DJI Osmo สามหกศูนย์ นะครับ อันนี้เป็น footage ของ DJI Osmo สามหกศูนย์ เวลาขับรถฉันหมดแรง ไม่มีเหลือ ไม่มีแม่แรง